สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พบกับสินค้ามือสองครับผม จากร้านสมจัน ซาวด์อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับผมอ่ะสินค้าวันนี้มาใหม่เลยไม่ว่าจะเป็นตู้ลำโพงมิกเซอร์เครื่องปรุงเอฟเฟกต์ อี คิว คอสนะครับมีเข้ามาแล้ว กล่อง rack compact มีแต่ของสวยๆเลย นะครับร้านอยู่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ติดต่อได้ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ อ่ะเริ่มจากตู้ลำโพง สูตรดั้งเดิมนะครับสูตรอมตะนะครับ W คางหมูนะครับสูง เก้าสิบห้า นะครับ ดับเบิลยู เก้าสิบห้า ครับพี่น้องไม่ แกนแกนแข็งแข็ง ขอบเหล็กเต็มใบนะครับมีทั้งหมด สิบหก ใบนะครับ แต่แกงฉีกนะครับมีผาฟิลเตอร์นะครับกรองฝุ่นนะครับด้านหลังก็จะมี speakon ให้ครบทุกใบมีแบบนี้แบบนี้นะครับให้ครบทุกใบมี สิบหก ใบนะครับ ขายนะครับใบละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทบ่รวมส่งนะครับใบละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทไม่รวมส่งนะครับย้ำอีกทีใบละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทไม่รวมส่งค่าส่งคิดจริงตามบิลโซนอีสานใบละ สี่ร้อย บาท นะครับหรือว่ามารับเองได้เลยนะครับมี สิบหก ใบนะครับเป็นอ่า W คางหมูนะครับ ขายแยกเป็นคู่ได้นะครับใบเดียวไม่ขายขอขายเป็นคู่นะครับมาเลือกเอาเลยนะครับใบละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทมีทั้งหมด สิบหก ใบ นะครับสิบหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับสิบหกใบ นะครับใบละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทไม่รวมค่าส่งมารับเองได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับและก็ไม่มีปลายทางนะครับโอนปิดส่วนค่าส่งตู้ลำโพงเก็บปลายทางได้นะครับผมอันนี้ก็คือตู้ซับเบสสิบแปด นิ้วเป็นตู้ ดับเบิลยู เก้าสิบห้า นะครับความสูง เก้าสิบห้า ขอบเหล็กเต็มใบนะครับขอบเหล็กเต็มใบไม้แน่นๆนะครับแข็งๆสุดอมตะนะครับแล้วก็ตู้เสียงกลาง สองคูณหนึ่งนะครับนี่ที่เป็นแบบนี้ สองคูณหนึ่งนะครับดอก สิบสอง นิ้วแหลมอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ดอก สิบสอง นิ้วนี่เอียงองศาเข้าหากันนะครับผมมี speakon ครบทุกใบครับมีอยู่หกใบ นะครับมีอยู่หกใบ นะครับโอ้หลายหลายจนจื้อบ่ได้ครับพี่น้อง มีอยู่หกใบนะครับเอาขายไปใบละแปดร้อยบาท นะครับ อ่าขายแยกคู่ได้นะครับมีชุดแขวนนะครับซื้อหมดแถมฟรีชุดแขวนสองชุดนะครับใบละแปดร้อยบาทนะครับอ่าเสียงกลางแม่นบ่ อุ้ยขออภัยครับพี่น้อง ขออภัย ซื้อมาแล้วครับ <laughs> เอาเก้าร้อยขออีกร้อยนึงเอาใบละเก้าร้อยครับเอาใบละเก้าร้อยนะครับ เก้าร้อยมันหลายๆจะเอียงเป็นเอียงครับผมใบละเก้าร้อยบาทขอบเหล็กเต็มใบนะครับซื้ออ่า หกใบแถมฟรีชุดแขวนนั่นยวงเทิงกันครับ ทั้งเทิงนะมีไฟบาร์แถมให้นะครับแล้วก็ชุดแขวนแยกได้นะครับแยกเป็นคู่ได้นะครับใบละเก้าร้อยบาทไม่รวมส่งขอบเหล็กเต็มใบสิบสองนิ้วดอกสิบสองเอียงองศาเข้าหากันนะครับอันนี้ตั้งอยู่นะครับตั้งให้พี่น้องได้เบิ้งเป็นหน้าผ้าแบบนี้นะครับพี่น้องครับเป็นหน้าผ้าแบบนี้เลยนะครับใบละเก้าร้อยบาทไม่รวมส่งนะครับแล้วก็ตู้ลำโพงไม่มีปลายทางนะครับมารับเองได้ที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ W อีกตัวนี้นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทคือกันครับแต่บนขอบเหล็กเด้อเป็น W อ่าอันนี้ W เก้าสิบห้าอันนี้ W สิบนะครับ W เมตรสิบมีอยู่สองใบครับเนี่ยมีใบนี้กับใบนั้นใบละเก้าร้อยห้าสิบบาทซ้ำกันนะครับตัวนี้เป็นนาพา นะครับเป็นนาพามีสเปคคอนให้นะครับเก้าร้อยห้าสิบบาท นะครับ อ่ะแล้วก็ สาย multi-core นะครับสาย multi-core สาย multi-core ไถเนาะบัดนี้ อ่ะ อันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่รวมส่งเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นสาย multi-core สายแปดข้อครับ นี่ครับ สายสายแปดข้อนะครับ หัวนี่ เดี๋ยวเบิ้งหัวให้ หัวนี่บ่มั่นใจนะครับอ่ะ มีแบบนี้นะครับ เนี่ย แบบนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับไม่รวมส่งขอค่าส่งหนึ่งร้อยบาทอันนี้ยาวบ่ต่ำกว่ายี่สิบเมตรนะครับนี่ความชุดนี้เลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไม่รวมส่งนะครับนี่ชุดนี้เลยนะครับมีสิบหกข้อเอ้ยสิบสองข้อ นะครับสิบสองข้อ นะครับผม นี่ ชุดนี้เลยนะครับสิบสองข้อ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็มิกเซอร์ Bosstec นะครับ ไลโฟ นะครับไลโฟใส่งานปกตินะครับ อันนี้ สามพันห้าร้อย บาทไม่รวมส่ง นะครับ สามพันห้าร้อย บาทบ่รวมส่ง อ่ะไม่รวมส่งนะครับพร้อมกล่องพร้อมชุดนี้เลยใช้งานปกตินะครับเป็นสินค้ามือสองไม่คอกไม่แคกดังทุกช่องนะครับใช้งานปกตินะครับผม สวิตช์บ่มีหลุดครับผมอ่ะตัวนี้ หนึ่งพัน เอ้ยตัวนี้ สามพันห้าร้อย บาทไม่รวมส่งนะครับแถมกล่องแหลกมีฝาด้วยนะครับมีฝาด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับเอามาอันนี้ครับอันนี้ มาดูชุดเครื่องปรุง นะครับ ชุดเครื่องปรุง ชุดเครื่องปรุงนะครับ เอฟเฟกนะครับอันนี้เป็นของ Pro Eurotech อ่ะขยับเขาใกล้ๆขยับเขาใกล้ๆอ่ะ Pro Eurotech นะครับรุ่น เอส อาร์ สองห้าหกนะครับ ตัวนี้เป็นเอฟเฟกแยกนะครับ เอฟเฟกแยกอ่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับบ่รวมส่งนะครับตัวล่าง ตัวล่างนี่สิเป็นอ่าตัวล่างนะครับ อย่างนี้เอฟเฟกคือกันนะครับเอฟเฟกเหมือนกันนะครับ เอฟเฟกตัวอันนี้อันนี้จักบาทนี่ อันนี้แปดร้อย นะครับแปดร้อยบาทไม่รวมส่ง เอฟเฟก อ่าแปดร้อย ตัวนี้พันห้าตัวนี้แปดร้อยนะครับ อันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ อ่าหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ไม่รวมส่งนะครับ แล้วก็อันนี้ Alesis นะครับ Alesis นี่ตัวนี้พันสองนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทไม่รวมส่ง หนึ่งพันสองร้อย บาทไม่รวมส่ง แล้วก็คอร์ส เอ็น ที เอส นะครับ เอ็น ที เอส ตัวนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท อ่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็เป็นของ Behringer นะครับ อันนี้เป็น อ่า คอมเพรสเซอร์นะครับ อันนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้นะครับ อันนี้หกร้อยนะครับ อันนี้หกร้อย บาทไม่รวมส่งนะครับ เป็นโปยูโรเทคนะครับ เป็น pre sub แยกเสียงนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้ก็หกร้อยห้าสิบ บาทแม่นบ่หกร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ อี คิว นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ อี คิว ดี บี เอ็กซ์ สองสองสามหนึ่ง นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ อ่า หนึ่งพันแปดร้อย บาท สองสองสามหนึ่ง นะครับ เบอร์โทร ศูนย์หกห้า ศูนย์เก้าสี่ห้า เจ็ดเจ็ดเก้า นะครับ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นงานก๊อปแหละนะครับ งานก๊อปเกรด A และกล่อง rack <coughs> กล่อง rack compact นะครับ สภาพงามๆนะครับ นี่ มีฝานำฝาหน้าหลังนะครับผม อันนี้ลึก อ่า เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งครับ อันนี้ราคา สองพันสองร้อย ครับ พร้อมฝา เดี๋ยวหาตลับเม็ดก่อนครับพี่น้อง อ่ะ แจ้งข่าวนะครับผม วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เอ้ย มื้อนี้วันที่ ยี่สิบสามเลยเนาะ วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ ทางร้านหยุดเด้อนะครับ ทางหน้าร้านนี่หยุด แต่ทางออนไลน์ยังเปิดให้บริการยังส่งของได้นะครับ อ่ะ ความลึก สิบหก นิ้วนะครับ ลึก สิบหก นิ้วนะครับบ่รวมฝานะครับ มีฝาให้นำ แล้วก็ความสูง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ยู สิบสอง ยู ลึก สิบหก นิ้วไม่รวมฝานะครับ สิบ ลึก สิบหก อ่า ลึก สิบหก นิ้วบ่รวมฝา สิบสอง ยู นะครับ ก็กะเลยนะครับ ตอนนี้ใส่คอร์สได้มันแปดตัวนะครับ ใส่น้อยๆอย่างสีได้มันแปดตัวนะครับผม เป็นใส่เครื่องปรุงนะครับ อันนี้ราคา สองพันสองร้อย บาทนะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับ สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้ เบอร์โทร ศูนย์หกห้า ศูนย์เก้าสี่ห้า เจ็ดเจ็ดเก้า นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ตู้ลำโพงใบละเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ตู้ลำโพงใบละเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ตู้ซับเบสนะครับ เป็นตู้ อาร์ ดับเบิลยู คางหมูนะครับ สูง เก้าสิบห้า เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อใบไม่รวมส่งนะครับ อันนี้ใบละ เก้าร้อย บาทก็ไม่รวมส่งนะครับ อันนี้ก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ สามพันห้าร้อย ไม่รวมส่ง อันนี้ พันห้าร้อย บาทไม่รวมส่งนะครับ แล้วก็กลับมาย้ำอีกทีนะครับ มิก สามพันห้าร้อย ตัวนี้ อ่า พันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้ แปดร้อย อันนี้ พันหนึ่งร้อย บาท แล้วก็อันนี้อ่าพันสองร้อย บาทนะครับ เอ็น ดี เอส พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท Behringer นะครับ พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ หกร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ พันแปดร้อย บาทนะครับอ่า อี คิว นะครับ พันแปดร้อย บาท ทั้งหมดนี้ยังไม่รวมส่งนะครับ แล้วก็กล้อง rack นะครับกล้อง rack สองพันสองร้อย บาทกับบุรวมส่งคือกันนะครับ สภาพงามๆเลย เป็นกล้อง rack compact นะครับ มีฝาหน้าหลังนะครับ ความสูงก็ สิบสอง ยู ลึก สิบหก นิ้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไฟอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับพี่น้อง <coughs> สภาพสวยๆครับ เดิมใช้งานปกติมีสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ไม่ขาดเนาะนะครับ สติกเกอร์บ่ขาดครับพี่น้อง แล้วก็อ่า เอส พันสองนี่ เอส พันสองนี่ เจ็ดพันสามร้อยนะครับ เจ็ดพันสามร้อย บาท สิบแปด นิ้วข้างละ สอง ดอกสบายเลยนะครับ สภาพงามๆเลยนะครับ แล้วก็อ่าโปรยูโรเทคนะครับ รุ่น อี ยู สองสี่ศูนย์ ตัวนี้ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้รวมทรงรวมทรงนะครับบอสบอสเทคนะครับ รุ่น สอง ฟิล สามพันหกร้อย อาร์ เอส นะครับ อยู่ที่ หมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็อ่าวอเทคนะครับผม หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาฝากพี่น้องนะครับ เสาร์อาทิตย์นี้วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ ทางร้านหยุดให้บริการร้านนี้หยุด แต่ว่าออนไลน์นี่ส่งได้ตามปกตินะครับ ถามสินค้าตัวไหนนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้ เบอร์โทรกับ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ รับซื้อ รับแลก รับเปลี่ยนของเก่าเอาของใหม่มาแลกนะครับผม